อะ แล้วโอ๊ตแหลก แหลก รู้สึกตัวช้ามาก มาแล้วมาแล้วโอ๊ย เซเซ โอ๊ย รู้สึกร่างกายมันขยับไม่ค่อยได้เลยเดี๋ยวท่านข้ากำลังมาแล้ว
เจ้าไม่ต้องแล้ว
อ้าว
ตอนนี้ของมันได้หายไปหมดแล้ว
อ้าว
เจ้านี่มันกากจริงๆเลย
ฮะ โอ้ท่านข้าเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกแล้วท่านจะให้ข้าไปยังไงต่อ
รู้ไหม ตอนเนี้ยเจ้าได้โดนคำสาป ของ
อ้าวไปอยู่อะไรบนนั้นน่ะ
เจ้าน่ะ ได้โดนคำสาปของ กระต่ายเจ้ากระต่ายดำแห่งความชั่วร้ายเข้าไปแล้วนะ
ฮะ
ก็บ้านที่เจ้าขึ้นเข้ามาคือบ้านที่ข้าอยู่ในตอนนี้
โอ้ทำไมท่าน ข้ารู้
งั้นข้าจะ ให้ มนต์วิเศษกับเจ้า
ฮะ
และเจ้า ก็ต้องไปสู้กับพวกนี้ มาเนี่ยเจ้ามาเนี่ยตามเข้ามาเนี่ย นี่เร็ว
ครับ
ที่แห่งนี้เราต้องไปเฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรวะ อยู่ที่นี่มาตั้งนานเพิ่งจะเห็นแล้วเนี่ย เรื่องมาเพิ่งดีวะ
ท่านอยู่ไหนอ่ะ
ข้าจะไปหาเจ้า
ข้ารู้สึกเหมือน มีอะไรแปลกๆไป
เจ้าอยู่ไหนล่ะ
ข้าอยู่แถวที่เดิม เดี๋ยวท่าน ท่านทำอะไรข้าเนี่ยข้ารู้สึก เหมือนมีอะไรแปลกๆไปเวียนหัวมากอ้อ มันที่ไหนกัน แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย ทำไมท่านลอยได้
ตอนนี้ข้าได้แบ่งพลังให้กับเจ้าแล้ว
ฮะ
แบ่งพลังครึ่งนึงให้กับเจ้า แล้วตอนนี้ข้าก็จะเรียกเจ้าว่า คุณไข่ และข้าจะเรียกข้าแทนตัวข้าว่า ผมแล้วกันนะ จะได้ง่าย
ฮะ
และคอลินายก็จะ พวกเดียวกับข้า เข้าใจหรือยัง
ทำไมท้องฟ้ามันเปลี่ยนไปได้อ่ะ โอ๊ะข้ารู้สึกว่าตัวเองมี
เจ้าลองกด spacebar สองครั้งสิ
ให้ข้ากระโดดสองครั้งเหรอ
กดกระโดดอะ
เออ
สองครั้งก็กดค้าง
สองครั้ง
ดูค่านะดูค่าให้ดีๆใครอยู่นี่
อาจจะเพราะว่าข้ายัง ไม่ค่อยชินกับพลังใหม่สักเท่าไหร่
เจ้าจงฝึกให้ได้
เอ้ย โอ้ เมื่อกี้ ผมเพิ่งเห็นคุณลอยอยู่ข้าง โอ้โห
เจ้ารีบเร็วๆเข้า ฝึกให้เป็นเร็วๆจะได้ไปปราบเจ้าพวกนั้นสักที
พวกนั้นคือใครเหรอครับ เอ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ
เราต้องปราบ เจ้ากระต่ายดำ เพื่อให้พวกเราพ้นคำสาปพระเจ้าคนเดียวเลยนั่นแหละ ข้าถึงได้ไป พัวพันด้วย เจ้าอยู่ไหนเนี่ย เอาเข้ามาสิ กดสิ ลอยฟ้า เร็วเจ้าอยู่ไหน
สงสัย ท่านต้องลองให้พลังกับข้าใหม่อีกรอบแล้วล่ะ
ข้าบอกให้เจ้า เหมือนกดวิ่งไปแล้วกระโดดอะสองครั้ง
โอเค ข้าก็ยังรู้สึก ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ค่อยมีกำลังแล้วติดคำว่าข้ามาจากท่านซะด้วย
งั้น ใครนายลอง ทุบๆเดินมาผ่านๆแล้วก็ลองทุบๆดูแล้วกันนะ
โถท่านขนาดแค่ต้นไม้ ผมยังปวดมือเลยจะให้ทุบรั้วเนี่ยนะ
แล้วแต่เจ้าทำแล้วก็เรื่องของเจ้าแต่ซ่อมไม่ค่าด้วยนะ
เฮ้ย เอ้ยทำไม ทุบทีเดียวพังเลยอ่ะ
ซ่อมรั้วให้ข้าด้วย
แล้วผมจะซ่อมยังไงอ่ะ
เอา
เสกมาเหรอ
กดตัว E สิ
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เจอหรือยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
ช้ามากเลยเดี๋ยววัวข้าจะออกมานะ
ทำไมวัวมีไฟไหม้ อ้าว ท่านทำอะไรน่ะ
ไป เจ้าเดินตามเข้ามานะ
โอเค
เมื่อเจ้ามีเวทมนต์ที่แข็งแกร่งขึ้นนะเจ้าก็จะเป็นอย่างข้าอย่างนี้ดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ยิงธนูแล้วเป็นไฟเหรอเอ้ยท่านทำอะไรอ่ะ
อันนั่นแหละมันเกิดเพราะว่าเจ้านั่นแหละ
ฮะ ผมไปทำอะไรเนี่ย
เพราะว่าเจ้าน่ะ อ้า ตกบ่อลาวา
เอาท่าน
หัวก็เพราะว่านายน่ะ ไปทำให้เจ้ากระต่ายดำมันโกรธนะสิ
แล้วเขาโกรธผมเรื่องอะไรอ่ะ
ที่ใครน่ะไปบุกรุก บ้านของเขาอะสิเขาไม่ชอบให้ใครบุกรุก
แล้วคุณกระต่ายดำนี่เป็นใครเหรอครับ
เป็นปีศาจตัวหนึ่ง
เป็นปีศาจเหรอ
ใช่ พระเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลัง มองดู มองดูท่านบินอยู่ ผมอยากกระโดดบ้างจัง อยากลอยได้ เฮ้ย ลอยลอย ทำไม
เราได้ยัง
ผมลอยไม่ขึ้นน่ะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
อ้าว
ไฟไหม้ ไฟไหม้ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยไฟไหม้
ผมรู้สึกว่า เมื่อท่านเทพแบ่งพลังให้ผมมาแล้วท่านเทพจะ รั่วขึ้น
จะตามข้ามานี่แล้ว
อยู่ไหน ใช่อะไรที่ติดไฟอยู่บนนั้นไหม
ตอนนี้มัน สักพักหนึ่งก็จะมืดแล้ว
เอ้ย แล้วเราต้องหาที่หลบกันแล้วมั้ง
เจ้าตามเข้ามานี่อยู่ไหน
ผมเห็นอะไรสักอย่างแล้ว
เจ้าต้องอยู่ใกล้ๆข้าไว้ตลอดสิ นี่ตามเข้ามานี่ นี่คือที่พักแรมของเราวันนี้ ข้าขอเลี้ยงดูหมาของข้าก่อน
โอ้โห
หมาข้าน่ารักไหม
นี่คือบ้านพักต่างอากาศเหรอ
อะไรนะ
บ้านพักต่างอากาศของท่านเหรอ หรือว่าบ้านเอาไว้สำหรับเลี้ยงหมา
อันนี้ก็คือบ้านที่เรา
พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้ว
เจ้าหัดเปิดประตูซะบ้าง นี่ข้าเลี้ยงหมาไว้
ผมว่าท่านคงเหงามากเลย
จะหมดแล้วอะ
หมาท่านทำไมชอบเอียงคอกันจัง โอ้โห ถ้ากระจกแตกผมจะตายไหมเนี่ย แล้วเราจะต้องทำยังไงกันต่อเหรอครับ
ตอนนี้มันมืดแล้ว เราก็ต้องพักกันสักก่อน ข้านอนแล้วนะ
โอ้โหท่านนอนอย่างไวมาก ผมยังไม่แน่ใจเลยว่า ตกลงแล้ว ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่